สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ยินดีเลี้ยงลูกติดสามี เปิดบ้านฮารุ สุประกอบ ใจกว้างยินดีเลี้ยงลูกติดสามี ไม่สมฐานะเศรษฐี สอนลูกใช้ชีวิตติดดิน เปิดบ้านฮารุ สุประกอบ ใจกว้างยินดีเลี้ยงลูกติดสามี กาย รัชชานนท์ เรื่องการเลี้ยงดูลูกๆทั้ง3อย่างน้องคิริน น้องไนล่า และน้องเอเดนของคุณพ่อกาย รัชชานนท์ สุประกอบ และคุณแม่ฮารุ สุประกอบ ถือว่าเป็นตัวอย่างให้กับใครหลายๆคนไม่น้อยเพราะทั้งคู่พยายามฝึกฝนให้ลูกๆมีระเบียบวินัยติดดิน เพื่อที่โตไปจะได้ดูแลตัวเองได้ โดยล่าสุดในอินสตาแกรมของฮารุก็ได้โพสต์ภาพและคลิปวิดีโอ พาทั้ง3กุมารขี่รถซาเล้งพร้อมเก็บขยะในที่ต่างๆ พร้อมเขียนข้อความแคปชั่นว่า อย่าเพียงหวังผลกำไรจากสิ่งที่ทำ แต่ให้ลงมือทำเป็นกำไรของชีวิต ซึ่งหลังจากที่เธอโพสต์คลิปก็มีแฟนๆเข้ามาชื่นชมในวิธีการสอนลูกๆ ของทั้งคู่เป็นอย่างมาก และเป็นคู่สามีภรรยาดาราวัยรุ่นที่เคยถูกมองว่าจะอยู่กันยืดหรือไม่ แต่กลายเป็นครอบครัวพ่อแม่ลูกสามที่อบอุ่นน่ารักมากๆ กาย รัชชานนท์และฮารุ สุประกอบมาเปิดใจในรายการถึงเรื่องการแต่งงานเร็ว เพราะอยากสร้างครอบครัวอบอุ่น โดยทั้งคู่เริ่มความสัมพันธ์จากความเป็นเพื่อน ฝ่ายชายทำให้ฝ่ายหญิงไม่ชอบตั้งแต่แรกซะอีก แต่สุดท้ายมาเป็นเพื่อนกัน และกลายเป็นคู่สามีภรรยาสุดเลิฟที่เลี้ยงลูกในสไตล์ของตัวเอง ทั้งคู่อยากสร้างครอบครัวอยากมีลูกตอนยังไม่แก่ นอกจากรักภรรยาไม่อยากให้ภรรยาเจ็บ เพราะตั้งท้องคลอดลูกมา3คนแล้ว หนุ่มกายเลยเป็นคนขอทำหมันแทน แถมหนุ่มกายถึงขนาดเปลี่ยนจากหนุ่มเพย์บอยกลายเป็นมนุษย์พ่อ ฮารุบอกว่าสามีเปลี่ยนไปมากใจเย็น รักชีวิต เมื่อก่อนขับรถจะพกกระบองใต้เบาะ เวลามีเรื่องจะเอาไว้ป้องกันตัว แต่พอมีลูกจากปรี๊ดเร็วจะใจเย็นมาก ฮารุยังบอกด้วยว่าหนุ่มกายจะเป็นคนเจ้าระเบียบมากๆ ด้วยเรื่องความสะอาดและการดูแลทุกเรื่องในบ้าน สาวฮารุยังบอกว่าถ้าหากมีผู้หญิงมาบอกว่ามีลูกกับสามี ก็ยินดีเลี้ยงลูก เพราะไม่รู้ว่าสามีไปฟักไข่ไว้ที่ไหนบ้าง ในอดีตเช้าโชว์ ถ้าวันหนึ่งมีจริงๆ ผู้หญิงมาบอกเราก็ยินดีรับเลี้ยงลูกให้ทุกคน แต่จะเพิดผู้หญิงไปไม่เอาผู้หญิงนะ เมื่อในรายการถามคำถามคลาสสิกว่า ทั้งคู่สามารถเสียแทนกันได้ไหม ฮารุก็ตอบแบบสุดซึ้งว่า เสียแทนเขาได้เพราะเชื่อมั่นว่าพี่กายจะสามารถเลี้ยงลูกได้และไม่ทิ้งน้องสาวฮารุซึ่งพิการ เพราะฮารุเคยบอกแล้วว่าไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ต้องดูแลแม่ดูแลน้อง เพราะน้องพิการ ซึ่งพี่กายเขาดูแลได้จริงๆ ดังนั้นเราจะเป็นคนเสียแทนเขาดีกว่า ถ้ามีใครคนใดต้องจากไป ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจาก Top News Room ค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ